สวัสดีค่ะ มาร่าเริงเบิกบานกันก่อน มาเจอกับครูเพอรี่อีกแล้วนะคะ มาเอาความรู้ดีๆไปได้เลยค่ะมหาเศรษฐีทุกท่านจ๋า บอกได้เลยตื่นเต้นมากนะคะ ไลฟ์ทุกวันทำไมยังตื่นเต้นคะครู ตื่นเต้นค่ะเพราะถ้าเราตัดสินใจแล้วมันจะตื่นเต้นมันจะไปอีกหนึ่งเลเวล มันจะ up ไปอีกหนึ่ง นั่นจึงทำให้ครูเพอรี่ดึงดูดได้เยอะมากๆนะคะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้า มาม่วนซื่นกับเพลงอีสานนั่นก่อนนะ ครูเพอรี่เป็นคนอีสานหลายคนจะบอกว่า ถ้าไม่พูดภาษาอีสานนี่ไม่เชื่อเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ <laughs> เป็นคนอีสานค่ะพี่น้อง เพลงนี่มันม่วนดีนะ สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกท่านมาม่วนซื่นด้วยกันนะก่อนนะคะ วันนี้แท็กพี่วันเป็นวันแรกจะเป็นวันที่ได้รับเงินล้านนะคะวันนี้จะแท็กพี่มหาเศรษฐีเป็นวันแรก คือเงินล้านกำลังไหลเข้ามาแล้วตอนนี้นะคะ <laughs> แท็กพี่วันบ้างแท็กพี่มหาเศรษฐีบ้างอะไรบ้าง สบายดีไหมคะ แท็กพี่ทีมงานมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ทีมงานของครูเพอรี่ล้นหลามมากวันนี้ก็ดึงได้อีกแล้ว100 คนนะคะวันนี้ก็เชิญทีมงานเข้าทีมอีก100 คนนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะ เมื่อเราตัดสินใจ คิดถึงคิดถึง ฟ้อนไม่เป็นหรอกแต่ก็อย่าฟ้อนนะ เอาความมวลเอาความซืนเอาความห้าอย่าไปคิดหลายนะคะ อย่าคิดหลายคิดหลายไปกะเท่านั้นนะคิดหลายไปกะบ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะ ถ้าพี่วันติดธุระอยู่มาย้อนได้นะคะครูพลีไม่ได้ซีเรียสค่ะ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะมาดูว่างตรงกันที่จะมาดูได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีมหาเศรษฐีมาย้อนดูอีกเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะคะ ถ้ายังติดธุระอยู่ตอบแชทลูกค้าอยู่ก็มาย้อนได้นะคะ ครูพลีก็จะไปยาวๆเลย ได้รับแล้วเรียบร้อยเย่เย่เย่ ฟ้อนบ่เป็นก็อยากฟ้อน <laughs> วันนี้นะคะกับหัวข้อที่แบบว่าเด็ดดวงมากๆนะคะ ขายเป็นเห็นเงินล้านขายอะไรคะครูนะคะ อันนี้คือว่าฟ้อนเป็นแล้วใช่ไหม <laughs> เพลงมันๆน่ะทุกคน แต่บอกได้เลยนะเป็นลูกหมอลำเก่านะคุณแม่ครูเพอรี่เป็นหมอลำนะคะ แต่ว่าลูกสาวนี่บ่ได้ฟ้อนบ่ได้คือแม่เลย โอเค องค์มาละ สวยจ้า คุณค่ะโอเคองค์มาละเราจะเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยองค์มาแล้ว เรียกองค์พ่อ เสริงบังไฟ โอเคนะคะทุกคนจ๋าวันนี้มาในหัวข้อนะคะ ขายเป็นเห็นเงินล้านคุณจะเริ่มต้นขายยังไงขายอะไรที่มันจะเห็นเงินล้านนะคะทุกคนจ๋าวันนี้มาที่ข้อแรกกันเลยนะ ข้อที่หนึ่งก็คือนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องเริ่มขายอันดับแรกเลยก็คือคุณจะต้องขายตัวคุณเองก่อนค่ะทุกคนจ๋า สิ่งแรกที่คุณจะต้องขายคือคุณต้องขายตัวคุณเองก่อนค่ะ ขายตัวเองยังไงคะครูขายตัวเองค่ะทุกคนค่ะทุกวันนี้โลกทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณก็ขายอย่างอื่นคุณก็ขายแรงงานขายโน่นขายนั่นขายนี่อยู่แล้วถูกต้องไหมคะดังนั้นคือสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยณตอนนี้ คุณปฏิเสธไม่ได้อะว่าการขายตัวเองคุณจะขายตัวเองทางไหนนะคะ คุณปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกการขายอ่ะมันจะเป็นการไม่ว่าคุณจะแบบไม่ได้ขายสินค้าคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบขายสินค้าแต่คุณก็ขายแรงงาน ขายไอเดียขายความคิดขาย จินตนาการขายอะไรอยู่แล้วซึ่งในโลกปัจจุบันคุณก็ได้ขายมันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะดังนั้นคุณปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณจะต้อง ขายตัวคุณเองให้ได้ก่อนขายตัวคุณเองให้ได้ก่อนวันนี้เรามาสังเกตดูว่าคุณนะคะ มีอะไรในตัวคุณที่คุณชอบ มีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันโดดเด่น อย่างครูเพอร์รี่เองเนาะ จะมีหลายคนที่บอกว่าชอบว่าครูตาสวย แล้วก็ยิ้มสวยอะไรเงี้ยนะคะ พัฒนาจุดเด่นของตัวคุณเองให้มันเลิศออกมาให้มันเห็นเด่นชัด ไม่ใช่ว่าเอาจากปีที่แล้วกับปีนี้ยังคงเหมือนเดิม คุณมีการพัฒนาเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆว่าจุดเด่นอะไรของเราที่มันมีอยู่ในตัวเรา เราจะเป็นคนคุยเก่งหรือว่าเราจะเป็นคนจากที่เป็นคนที่แบบว่าพูดติดอ่าง พูดแบบผิดๆถูกๆพูด ก็ยังไม่ได้สับแต่พูดก็ยังแบบว่าไม่ได้เป็นคำอะไรประมาณนี้เนาะก็มีการพัฒนาเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ถึงขนาดขั้น professional สวัสดีพี่สวัสดีครูดอกรักค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ถึงขั้น professional อย่างไอดอลของเรา แต่เรามีการพัฒนาเกิดขึ้นวันละ 1% วันละ 2% 3% มันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรถูกต้องไหมคะ เย่ครูดอกรักบอกว่าถูกต้องนะคะ ซึ่งมันจริงที่สุดว่ามันก็ยังดีกว่าว่าคุณนั้นไม่ทำอะไรเลย เอาแต่ชมเอาแต่เชียร์คนอื่นเขาเอาแต่เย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 ่ สวยจังเลยโน่นนั่นนี่เอาแต่อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่มีการเอามาปรับใช้ปรับประยุกต์มาเป็นของตัวเองบ้างล่ะ คุณมาชมมาเชียร์ตัวเองบ้างล่ะนะคะ ดังนั้นคืออันดับที่หนึ่งคุณจะต้องขายตัวคุณเองให้ได้ ออกมาเป็นตัวเราให้ดีที่สุด ออกมาเป็นตัวตนของเรานี่แหละ ถึงแม้ว่าโอเคนะ บางทีเราอยากจะเป็นคนนั้น เราอยากจะเป็นอย่างไอดอลของเราใช่ไหมเราไปหยิบจับมาไอดอลของเราที่ว่าเราชอบเขาอะ5คนหรือกี่คนที่คุณคิดว่าคุณชอบคุณจะเป็นเหมือนเขา คุณเอาส่วนดีของเขามาปรับปรุงมา adapt ใส่ตัวคุณเอง เอามาให้มันเป็นตัวคุณเอง อย่างที่คุณแบบว่า พัฒนาจุดเด่นเย่ๆนะคะ คือเอามาพัฒนาให้มันเพิ่มขึ้นว่าคุณชอบตรงไหน คุณชอบการที่คุณคุยเก่ง หรือว่าคุณชอบใบหน้า คุณชอบผมของคุณ คุณชอบแบบสีผิวของคุณนะ คุณชอบปาก คุณชอบตาของคุณนะ จุดเด่นตรงไหนที่มันเด่นถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่ อะไรที่ทั้งหมด 100% แต่มันจะเป็นจุดขายของคุณ มันจะเป็นจุดที่สวัสดีคุณกุ้งค่ะ มันจะเป็นจุดขาย มันจะเป็นจุดเด่นของเราที่มันจะน่าสนใจ ที่มันจะเตะลูกตา ที่มันจะเตะตาคนใช่ไหม เขาจะมองเห็นปุ๊บเอ้ยคนนี้พูดอะไรอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้รู้จักคุณ แต่ว่ามันจะมีจุดเด่นที่เขาจะแบบว่าเตะตาแล้วเขาอยากที่จะเข้ามาฟังคุณ ดังนั้นคือพัฒนาจุดเด่นของคุณ ตรงไหนที่คุณชอบคุณพัฒนาให้มันขึ้นไปเรื่อยๆ ให้มันเด่นขึ้นมาออกมาเรื่อยๆนะคะ จากที่ว่าเมื่อก่อนเรายังพูดไม่เก่ง เรายังพูดไม่เป็น เราก็หัดพูดฝึกพูดให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกวัน ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้เก่ง 100% อย่างที่เรามุ่งหวังแต่เราก็ได้ลงมือทำมัน เราก็โคตรจะภูมิใจในตัวเราเองถูกต้องไหมคะ ส่วนข้อที่2นะคะ เรียนรู้และพัฒนาแน่นอนที่สุดไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า ยุคปัจจุบันนี้เป็นยุค 5G แล้วนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะต้องเอาตัวคุณเองออกมานะโลกโซเชียล คุณดูว่าวิวัฒนาการของโลกมันไปถึงไหนแล้วนะครูเพอรี่เองนะ วันนั้นไปเดินที่ตลาดนัดนะคะ ก็เห็นเขาอะคนขายของที่ตลาดนัดเนาะเขาก็ดูแม้กระทั่งคนขายของตลาดนัดนะทุกคนเขายังหันมาสนใจเขาพูดเลยว่า วันนั้นเขาเปิดดูมวยเนาะเปิดดูมวยเขาก็บอกว่า ตอนนี้เขาเป็นออนไลน์กันหมดแล้วเขาพูดอย่างนี้ ทั้งที่เมื่อก่อนนะทุกคน ใช่ค่ะ ใช่ทั้งที่เมื่อก่อนคือเขาแบบคนส่วนใหญ่เนาะคนบ้านนอกคนที่เขาแบบ ไม่ได้ทันโลกทันเหตุการณ์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแอนตี้มากๆกับการที่ จะต้องมาเข้าออนไลน์เหรอโน่นนั่นนี่เขาก็ยังดูเลยเขาก็ยังพูดขึ้นมาเลยเขายังพูดขึ้นมาเลยว่าตอนนี้มันเป็นออนไลน์หมดแล้วเขาต้องดูแบบนี้แหละเขาว่าเงี้ยเขาดูมวยเขาดูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูของเขาไปอย่างนั้นแหละแล้วเขาก็ขายของไปด้วยแล้วเขาก็ดูมวยไปด้วยนะคะดังนั้นคือในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปโลกมันบังคับให้เรารวยขึ้นดังนั้นคุณจงพาตัวเองเข้ามารู้ว่าโลกมันไปถึงไหนถ้าคุณอยากที่จะจับเงินล้านได้แบบง่ายๆสบายๆเรียนรู้และพัฒนารู้ว่าโลกวิวัฒนาการมันไปถึงไหนแล้วมันไปหอดใสแล้วอย่างนี้นะคะเราก็เอาตัวเองเข้ามาส่วนข้อต่อมานะคะคุณลงไปเล่นกับมันเลย ลงไปเล่นกับมันเลยลงไปเล่นก็คือเอาตัวเองออกมาเนี่ยค่ะทุกคนเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องเอาตัวเองออกมานะคะและรู้ว่าแน่นอนที่สุดว่าถ้าคุณอยากจะจับเงินล้านคุณทำงานประจำถูกต้องไหมคุณทำงานประจำงานไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนครูพลีทำมาเยอะแยะมากมาย งานโรงงานค้าขายแม่ค้ามั่งล่ะแม่ค้าตลาดนัดมั่งล่ะโรงงาน PC ห้าง PC ห้างนี่ทำหลายปีมากๆเพราะว่าครูชอบเนาะครูเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะครูเป็นคนที่รักสวยรักงามรักการแต่งตัวเนาะ งานขายของที่ห้างที่ PC ห้างเนาะแต่ว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเป็นงานที่ดีหมดแหละแต่ว่ามันยังไม่ได้จับเงินล้านได้ไงคะทุกคนมันเป็นงานที่มันมีเพดานรายได้ถูกต้องไหมคะ ตอนนี้เป็นคำพูดออกมาเยอะเลยเย่เย่ดีใจกับครูดอกรักด้วยนะคะตามดูครูดอกรักเชียร์ครูดอกรักอยู่เหมือนกันนะคะ เนาะคือพัฒนาเนี่ยแหละค่ะทุกคนเมื่อเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันจะเป็นความภูมิใจว่าเอ้ยกูก็ทำได้นี่หว่าเย่ฉันก็สวยขึ้นอ่ะสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะครูดอกรักนะคะ สวยขึ้นเยอะมากๆดังนั้นถูกต้องที่สุดค่ะทุกคนเพราะเราเป็นมนุษย์เราพัฒนาได้เราจากที่เราไม่เป็นอะไรเลยเราก็พัฒนาก้าวกระโดด <laughs> กระโดดกระโดด ก้าวกระโดดพัฒนาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นเองพัฒนาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้มันก็จะดีเองนั่นแหละนะคะทุกคน ก็คือคุณลงมาเล่นเลยถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่มั่นใจว่าเอ้ยฉันยังพูดไม่เก่งนะฉันยังไม่สวยนะไม่มีใครที่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วเกิดออกมาปุ๊บแล้วก็สวยทันทีเลยหรือว่าพูดเก่งทันทีเลยเราก็จะต้องมีการฝึกพูดอยู่แล้วถูกต้องไหมคะกอไก่ไม่ใช่ว่า โตขึ้นมาปุ๊บแล้วแบบ ครูโพลีสวยมากขอบคุณค่ะ กระโดดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ปุ๊บพูดเป็นเลยอีแม่อีพ่อ <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> อีแม่อีพ่อหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรก็ว่าไปนะคะครูพอดีเป็นคนอีสานนะคะ นะไม่มีใครที่เป็นจากท้องพ่อท้องแม่อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการฝึกฝนและพัฒนาอยู่แล้วถ้าอยู่ที่ว่าตัวเราว่าเราจะเรียนรู้และพัฒนาฝึกฝนกับมันหรือเปล่านั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ส่วนข้อที่4เนาะ แยกแยะและพัฒนาแล้วก็ขายไอเดียเป็นนะคะขายไอเดียแล้วก็เชื่อนะ เชื่อและทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราเชื่อและเราเรียนรู้และที่จะพัฒนาตัวเราเองอะ มันไม่มีคำว่าล้มเหลวค่ะทุกคนถ้าเรายังคงเชื่อมั่นและไปต่อกับมันนะนอกจากว่าแน่นอนมันอาจจะมีโอเคแหละบางทีมันอาจจะล้มเหลวตรงที่ว่าเอ้ยเราไม่รู้ว่าเราจะต้องออกมาเป็นตัวเองแบบไหนหรือว่าเราจะต้องก๊อปปี้แต่คนอื่นแต่บอกได้เลยนะคะว่าทุกการกระทำของคุณมันไม่มีคำว่าสูญเปล่าแน่นอนถ้าคุณ แม้กระทั่งคนสำเร็จระดับโลกเนาะเขายังแบบว่าล้มเหลวหลายต่อหลายครั้งแต่เขาก็ยังคงไปต่อ เมื่อไหร่ที่คุณหยุดทำนั่นคือคุณล้มเหลวนั่นคือคุณ ไม่ได้สำเร็จนะคะ ใช่ค่ะ ดังนั้นคือไปต่อเสมอเมื่อคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่จะคว้าเงินล้านได้อะมันไม่ใช่งานที่แบบมีเพดานรายได้อย่างงานทั่วไปที่เราเคยทำเนาะ ซึ่งแบบว่าพูดได้เลยครูพอดีพูดได้เลยเพราะครูแบบทำมาเยอะมากๆนะคะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเอาง่ายเลยนะสากกระเบือยันเรือรบใครจ้างมาหรือว่าใครอะไรที่มันได้เงินกูทำหมดแหละเพื่อครอบครัวนะคะ พูดกับตัวเองนะคะกูทำหมดแหละฉันก็ทำหมดแหละเพื่อครอบครัวเพื่อตัวเราและเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อครอบครัวของเราเพื่อพี่น้องของเราเพราะครูเองเป็นคนเสาหลักของครอบครัวนะคะ เพราะครูเองเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะดังนั้นคือครูจึงแบบว่า ถึงแม้ว่าบางทีเราจะรู้สึกท้อใช่ไหมแต่เราก็ยังจะต้องลุกขึ้นมาปาดน้ำตาแล้วก็ไปต่อค่ะทุกคนทุกคนมีวันที่ท้อได้อยู่แล้วแต่ว่าเรายังจะต้องยืนหยัดและไปต่อกับมันเพราะอะไรเพราะเรายังไม่ตายเราไม่ใช่ว่าเกิดมาเสร็จแล้วเราก็รอวันตายไม่ใช่ เราเกิดมาเพื่อเสกสร้างชีวิตที่เราปรารถนาต้องการเราเสกสร้างได้อยู่แล้วนะคะไปต่อไปต่อเย่ๆนะคะส่วนข้อต่อมานะคะคุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเราถึงแม้ว่าหลายๆคนจะชมเชียร์เราว่าเอ้ยเธอคว้าเงินล้านได้เธอหาเงินได้เธอเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนี่เธอสามารถที่จะ แน่นอนเงินล้านสำหรับเธอมันง่ายอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะต่อต้านเราบางคนอาจจะดูถูกเราหลายๆเสียงหลายๆคำพูดมันไม่สามารถที่จะมาทำอะไรเราได้ถ้าเราไม่อนุญาตนะคะหลายๆเสียงหลายๆคำพูด มีเพื่อนแล้วมีคนที่ทำอะไรมาเยอะเหมือนกันเย่ๆนะคะหลายๆเสียงหลายๆคำพูดที่มาต่อต้านเราหรือว่ามาเตะขัดขาเราหรืออะไรก็แล้วแต่ ตราบใดที่เราไม่อนุญาตมัน เราก็ไปต่อได้เสมอนะคะ ตราบใดที่เราไม่อนุญาตมันเพราะตัวเราคือจิตเรามีจิตใต้สำนึกที่คอยแบบรับคำสั่งเราอยู่แล้วนะคะ วันนี้ถ้าคุณไม่อนุญาตไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะไปต่อเสมอและเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองว่าฉันทำได้ในเมื่อคนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้เพราะอะไรเพราะว่าตัวอย่างมันก็มีให้เห็นอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าเราอะ จะเป็นคนที่แบบว่าเหลาะแหละกับตัวเองหรือเปล่าจะเป็นคนที่อ่อนด้อยกับตัวเองหรือเปล่านะคะมั่นใจในตัวเองและไปต่อและมีการพัฒนาได้อยู่แล้วนะคะ ข้อต่อมานะคะทุกคนค่ะเชื่อมั่นและมั่นใจเนาะแล้วก็ข้อต่อมาข้อนี้คือแบบว่าเน้นหนักๆเลยนะ สำหรับใครที่แบบว่าพาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์เสร็จแล้วถูกต้องไหมคะทุกคน และแน่นอนที่สุดว่าเราจะต้องมองคนที่เขาสำเร็จมองเฉพาะคนที่เขาเป็นผู้นำหลักล้านที่เขาจับเงินล้านได้จริงๆและ เป็นคนที่มุ่งมุมานะที่จะเอาจริงจริงๆไม่ใช่ว่าเราไปมองคนอื่นเราไปมองแต่คนที่สวัสดีครูอ้อยค่ะครูอ้อยคนสวยเราไปมองคนที่เขาแบบว่าล้มเหลวหรือเราไปมองคนที่เขาแบบว่าเขายังสับสนในตัวเองอยู่ เขายังสับสนในชีวิตอยู่เขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะเอาทางไหนเขายังตัดสินใจไม่ได้เขายังบวกขาดไม่ได้ อันนั้นเราอย่ามองเด็ดขาดนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ คือคุณจะต้องซื่อสัตย์นะคะซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจแล้วก็ไม่อิจฉาใครเพราะการที่คุณไปอิจฉาใครหรือคุณไปมองคนอื่นเสร็จแล้วคุณเอามาเป็นปมเอามาเป็นปมหรือเอามาคิดเยอะ และเอามาอิจฉาน่ะ มันจะทำให้คุณน่ะเป็นพลังงานลบค่ะทุกคนค่ะดังนั้นคือเราไม่อิจฉาใครและปิติยินดีกับทุกสรรพสิ่งให้ได้ทุกเรื่องราวให้ได้ไม่อิจฉาใครเลยค่ะถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะขายดูเหมือนมันก็ยังคุยไม่ค่อยจะเก่งดูเหมือนมันก็แบบว่าทำไม่เยอะเท่าฉันเลยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทำไมเขาถึงขายดีหรืออะไรก็แล้วแต่เราอย่าไปอิจฉาเขาเด็ดขาดนะคะ มีคนสำเร็จให้เราเห็น yes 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 เราอย่าไปอิจฉาเขาเด็ดขาดเราจงบอกกับตัวเองให้ได้ว่าฉันต้องยินดีกับเขาให้ได้คือถ้าคุณยินดีไม่ได้คุณก็ยินดีอยู่อย่างนั้นแหละยินดีจนกว่ามันจะออกมาจากหัวใจที่แท้จริงของเราจริงๆอะ yes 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 ฉันเอาแบบนี้เลยผู้นำหลักแสนหรือ yes ฉันเอาแบบนี้เลยผู้นำหลักล้านฉันเอาแบบนี้เลยอะไรก็แล้วแต่ให้เรานั้นใส่ความหมายดีๆและชื่นชมยินดีออกมาให้ได้จากหัวใจของเราที่แท้จริงของเรานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะทุกคนค่ะครูเพอรี่นะ ไปยาวๆเลยข้อต่อมาก็คือนะคะครูจะพูดโดยรวมมาแหละ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยคือการที่เราเลือกคบคนค่ะทุกคนค่ะแน่นอนที่สุดว่าเราเมื่อเราเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วถูกต้องไหมคะ ถ้าเรายังเผลอไปแบบอ่อนข้ออ่อนดอยกับจักรวาลเราไปเลือกคบคนที่แบบว่า พาเรานินทาหรือว่าเอาเรื่องที่มันเป็นเรื่องราวลบๆมาเล่าให้เราฟัง หรืออะไรก็แล้วแต่คุณจงเลือกที่จะปฏิเสธเลือกที่จะตัดออกไปให้ได้นะคะถ้าใครที่ กฎแรงดูดกฎจักรวาลคือเราจะต้องคบคนที่เขาคิดบวกเหมือนกันถึงจะพากันดันกันขึ้นสู่ที่สูงไม่ใช่ว่าพากันแบบว่าพากันไปนินทาพากันไปคิดลบหรือพากันไปทำอะไรที่แบบว่าหรือว่า อิจฉากันเองหรือนินทากันเองหรือ เพื่อนที่ดีนะคะทุกคนค่ะ จงยินดีให้ฉ่ำเย่เย่เย่ เพื่อนที่ดีดูให้ออกว่าเพื่อนดีหรือเพื่อนชั่วเพื่อนที่ดีนะคะเขาจะยินดี และจะ ตักเตือนกันได้ตักเตือนกันได้ในทางที่ดีไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนทำไม่ดีแล้วแบบ มึงทำไปเลยโน่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมมึงทำไปเลยกูไม่สนใจมึงหรอกกูเอาตัวกูรอดคนเดียวอันนั้นก็ไม่ใช่เพื่อนที่ดีนะคะถ้าเพื่อนที่ดีเขาจะตักเตือนกันได้ ให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกันคิดเสมอว่าวันเวลาที่เรากว่าที่เราจะคบกันมาเราเป็นเพื่อนกันนะเรามีความเชื่อมั่นและเรามีความแบบว่าเรามีความจริงใจให้กันที่ถูกต้องที่ดีเรื่อยมาเสมอมาแต่ว่าณวันใดวันหนึ่งเพื่อนแบบว่าพูดผิดหรือว่าเพื่อนใจร้อนไปหรืออะไรก็ใดๆก็แล้วแต่คุณมีการให้โอกาสและให้อภัยกันแล้วพากันไปสู่ที่สูงๆถ้าเพื่อนที่ไม่ดีคือจะแบบว่าเป็นเพื่อนที่คิดลบคิดหักหลังหรือเป็นเพื่อนที่แบบว่าต่อหน้าและลับหลังไม่เหมือนกันอันนั้นคุณตัดออกไปได้เลยถ้ามันเกินเยียวยาคุณก็ตัดออกไปได้เลยเลือกปฏิเสธเลือกบล็อกแบนเบิร์นไปได้เลยนะคะทุกคนคะ และมันจะทำให้เรานั้นไปสู่หลักล้านได้ง่ายเมื่อเราตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องราวลบๆอ่ะคุณยังคงความเชื่อและเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณไปต่อคุณสำเร็จได้ ไม่มีอะไรที่โคตรยิ่งใหญ่เท่ากับใจเราค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าคุณจะไปฟังคำชื่นชมยินดีจากคนอื่นเยอะแยะมากมายแล้ว นะคะ ใช่ค่ะตักเตือนกันได้ตักเตือนกันได้ทุกเรื่องเลยค่ะบางทีเพื่อนอาจจะพูดผิดหรือบางทีเพื่อนอาจจะอารมณ์ร้อนไปหรือว่าบางทีเพื่อนอาจเข้าใจผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้สามารถที่จะตักเตือนกันได้และให้อภัยกันแล้วไปต่อกันได้อันนั้นถึงจะเป็นเพื่อนแท้ถึงจะเป็นเพื่อนที่จริงใจถ้าเป็นเพื่อนที่มาแค่ว่ากูหวังเอาผลประโยชน์อย่างเดียวอันนั้นไม่ใช่เพื่อนแท้นะคะถ้าเพื่อนที่จริงใจคือเขาจะรู้ว่าเพื่อนกำลังตกหลุมอะไรอยู่หรือเปล่าเขาจะสามารถที่จะตักเตือนกันได้นะคะและแน่นอนที่สุดว่าสิ่งที่มันจะคว้าเงินล้านให้กับคุณได้นั้นคือความซื่อสัตย์ไม่ว่าจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูงซื่อสัตย์ต่อสินค้าซื่อสัตย์ต่อองค์กร ซื่อสัตย์ต่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นคนซื่อสัตย์อยู่ที่ไหนคุณก็เจริญและถ้าคุณเป็นคนนะคะ เป็นคนซื่อสัตย์เนาะอันดับหนึ่งอันดับที่ครูสิตาแม่ครูสิตาเขาเน้นมากๆความซื่อสัตย์และความกตัญญูสำนึกรู้คุณเนาะเรารู้ว่าเราโตมาจากไหนเราโตมาจากสิ่งแวดล้อมแบบไหนและเราอยู่ได้เพราะใครบ้างและเราแบบว่าคือเราสำนึกรู้คุณกับทุกสรรพสิ่งอะค่ะความซื่อสัตย์และความสำนึกรู้คุณกับทุกสรรพสิ่งและพาตัวเราอีกข้อหนึ่งนะคะครูเพอรี่เริ่มไปเดี๋ยวเสริมอีกนิดนึง คือเมื่อเราเข้ามาใน Facebook ถูกต้องแล้วถูกต้องไหมคะเราไม่ใช่แค่อยู่ที่ Facebook อย่างเดียวนะคะเราไปทุกสื่อโซเชียลเลยค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดจากตรงไหนเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดจาก YouTube หรือว่าจาก TikTok หรือเปล่าซึ่งแน่ๆที่สุดเลยในตอนนี้ก็คือ TikTok ดังไวมากๆใครที่ยังไม่เข้า TikTok เข้าเลยนะรีบเข้าเลยนะคะครูดอกรักไป TikTok หรือยังคะ ใครที่ยังไม่เข้า TikTok รีบเข้าด่วนๆเลยเพราะ TikTok ตอนนี้ครูเพอรี่ดังมากๆ <laughs> มีคนตามเพียบเลยตอนนี้ <laughs> มีคนตามเพียบเลยคือเด็กน้อยเยอะมาก <laughs> สงสัยว่าจะเป็นขวัญใจของเด็กน้อยนะคะ สงสัยว่าครูเพอร์รี่จะเป็นขวัญใจของเด็กน้อย และเมื่อคุณพาตัวเองเข้ามาณจุดออนไลน์น่ะ คุณอย่าได้แคร์ว่าจะมีคนมันมีอยู่แล้วค่ะ คนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วย คนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร คนที่เขาสนับสนุนเราและคิดเหมือนเรา มันมีอยู่แล้ว และคนที่เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา เขาดูถูกเราหรือเขาไม่ได้สนับสนุนอะไรเราเลย มันมีอยู่แล้ว คุณอย่าได้แคร์ don't care ค่ะ don't care ไปต่อเสมอและคิดเสมอว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ มวลมนุษยชาติ ครูลี่ใช้คำนี้เลยนะ มันเป็นประโยชน์ต่อโลกหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้แบ่งปันถูกต้องไหมคะ เข้าแล้วเย่ๆมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราแบ่งปันถูกต้องไหมล่ะ มันไม่ใช่ว่าเราเอาแบ่งปันเอาเรื่องลบๆมาแบ่งกันปันมาแชร์กัน บางคนแชร์จังไอ้เรื่องลบๆนะคะ แต่เรื่องดีๆ เรื่องที่มันจะทำให้ยกระดับจิตใจจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึก ยกระดับความรู้ ยกระดับสมองให้โลกใบนี้มันมีแต่คนดีๆ ให้โลกใบนี้มันมีแต่สิ่งดีๆ สิ่งสวยงาม ไม่แชร์ คิดว่าอะไรที่มันแปลกแตกต่างไม่แชร์ อันนั้นคนแบบนั้นก็แปลกอยู่เหมือนกัน ดังนั้นคือนะคะ เราเชื่อมั่นและมั่นใจอยู่แล้วว่าเรา ไม่ได้ทำสิ่งอะไรที่มันจะไปทำร้ายใคร มันเป็นแต่สิ่งดีๆ มันเป็นสิ่งที่เราออกมา เราช่วยเพื่อนมนุษย์ได้อีกเยอะแยะมากมาย แถมสินค้าของเราก็ยังสามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาให้กับทุกคนได้อยู่แล้ว ดังนั้นคือเราไปต่อเสมอนะคะ ไปต่อเสมอ don't care ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้หาข้าวให้เรากิน ใครที่หาข้าวให้เรากินก็ตัวเราเองนี่แหละนะคะ เพราะครูเพอร์รี่เองนะ เป็นคนที่เสาหลักของครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้ก็พูดเยอะแล้วนะคะ คือซึ่งเป็นคนที่ปกติจะไม่ค่อยจะเอามาพูดเท่าไหร่หรอก แต่พอเราออกมาหน้ากล้องแบบนี้ เราก็จะต้องพูดอะไรที่มันเป็นตัวเราให้คนอื่นเขาได้รู้ถูกต้องไหม เขาจะได้รู้ว่าอีคนเนี้ยมันเป็นคนแบบไหนใช่ไหม <laughs> นะคะครูเพอร์รี่จะเป็นคนตรงๆนะ เขาจะได้รู้ว่าคนนี้เป็นคนแบบไหน เขาจะได้กล้าที่จะเข้ามาหาเรานะคะ เขาจะได้กล้าเข้ามาสนับสนุนเราเนาะครูเพอร์รี่เองเป็นคนที่โคตรจริงใจมากๆนะ ใครที่ได้เจอนะคะ จะรู้ทันทีเลยว่าจิตใจที่แท้จริงโคตรแบบว่าเป็นคนที่จริงใจมากๆ ใครที่มองไม่เห็นอันนั้นก็คือแบบว่า แย่แล้วนะคะ ดังนั้นคือนะคะ ไปต่อเสมอนะคะ ในสิ่งที่เราคิดว่านี่แหละสิ่งที่ฉันจะจับเงินล้านได้ การที่ฉันจะจับเงินล้านได้มันมีแต่ออนไลน์เท่านั้นแหละนะคะ ดังนั้นคือเปิดหูเปิดตาเปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเองได้จับเงินล้านแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ในโลกโซเชียลในสื่อออนไลน์ทุกที่คุณไปให้หมดเลย เราไม่รู้ว่าเราจะเติบโตจากที่ไหนเรายังไม่รู้บางทีเราอาจจะโตใน TikTok บางทีเราอาจจะโตใน YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีคนที่มาสนับสนุนเราอยู่แล้วค่ะ คนที่คิดเหมือนเรา คนที่มีความคิดมีจิตใจเหมือนเราเนาะ มันจะดึงดูดได้อยู่แล้ว คนที่เหมือนกันสีเดียวกันจะดึงดูดกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคุณไม่ต้องสนใจว่ามีคนมาทำเยอะๆแล้ว ไม่ต้องสนใจค่ะ สนใจแค่ว่าเราออกมาให้โลกใบนี้ได้มีความรู้เพิ่มขึ้น เรามาแบ่งปันความรู้ที่เราได้มา มันจะยิ่งเพิ่มพูนสติปัญญาสมองของเราให้มัน perfect ขึ้นไปอีกด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นคือไปต่อเสมอนะคะ จับเงินล้านได้ง่ายๆ สบายๆนะคะ ทุกคน ดอกแล้วก็เป็นคนรู้ตรงค่ะ นะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะจับเงินล้านได้เรามาจับในอากาศเท่านั้นค่ะ งานประจำมันไม่สามารถที่จะทำให้คุณจับเงินล้านได้เนาะเพราะว่ามันมีเพดานรายได้ แต่ในออนไลน์ค่ะ โลกใบนี้มันโคตรกว้างใหญ่ไพศาลเลย คนทั่วทุกมุมโลกอ่ะ คนทั่วทุกมุมโลกมาสนับสนุนคุณคุณคิดดูนะคะ ว่ามันจะขนาดไหนนะคะ ทุกคนค่ะ ดังนั้นคือไปต่อเสมอกล้าเอาตัวเราออกมาหน้ากล้อง แล้วคุณจะได้จับเงินล้านได้แบบง่ายๆสบายๆและคบเฉพาะกัลยาณมิตรที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าพากันลงพากันนินทาหรือว่าพากันไม่ได้จริงใจให้กัน หรืออะไรก็แล้วแต่กัลยาณมิตรแบบนั้นเราตัดได้เราตัดออกไปเลย เราไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องสนใจ เรามองแต่คนที่เขาสำเร็จเราไปแต่กับคนที่เขาสำเร็จ เรามองแต่คนที่เขาสำเร็จคนที่ สำเร็จได้จริงเราไป แกะรอยเขาเลย แล้วก็ทำตามเขาง่ายๆสบายๆนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่วิทย์คุณพี่วิทย์นะคะโอ้โหวันนี้มหาเศรษฐีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วครูพอลี่ก็จะจบแล้วด้วยนะคะใครที่เพิ่งมาก็ย้อนดูนะคะทุกคนค่ะดังนั้นคือจับเงินล้านได้ง่ายๆสบายๆเพียงคุณเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองเข้ามาในโลกออนไลน์ค่ะยึดมั่นถือมั่นและมั่นใจในตัวคุณเองว่าคุณนั้นมาเพื่อช่วยโลกคุณไม่ได้มาเพื่อจะเอาอะไรจากใครนี่ใช่ไหมคะถูกต้องไหมคุณไม่ได้มาเช็คจิตของตัวเราเองด้วยว่าเรามาเพื่อให้ไม่ใช่ว่าเรามาเพื่อเอาและทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะเข้าข้างเราเสมอทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นคนของเราอะไรที่มันเป็นของของเราขึ้นเสมอแล้วเจอกันบุญเสมอแล้วเจอกันสีเดียวกันจะได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะดังนั้นคืออย่ากลัวที่จะเริ่มต้นวันนี้ถ้าคุณยังเริ่มต้นคุณก็ยังทันค่ะเพราะโลกโซเชียลจะอยู่กับเราอีกเป็นร้อยร้อยปีเลยดังนั้นอยากที่จะจับเงินล้านอยากจะเป็นมหาเศรษฐีอยากจะเป็นคนที่เป็นตำนานให้กับครอบครัวของเราเริ่มต้นวันนี้ก็ยังไม่สายนะคะ ดังนั้นคือเริ่มต้นและพัฒนาก้าวกระโดดไปแบบง่ายๆสบายๆนะคะ คนสำเร็จมีให้เราเห็นอยู่แล้วให้เราเดินตามแม่ครูสิตาเขาปูทางให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะเพียงแค่คุณนั้นกล้าหรือเปล่าที่จะเอาตัวเองออกมานะคะไม่ใช่กล้าแต่เรื่องที่ไม่ได้เรื่องไม่ใช่กล้าไม่ใช่ปากดีแต่เก่งแต่เรื่องที่ไม่ได้เรื่องดังนั้นคือปากดีแล้วก็จะต้องดีให้มันตลอดดีแล้วมีผลลัพธ์ก้าวกระโดดไปด้วยกันนะคะกับ TSW ใครเจอครูวลีโชคดีหนักมากเย่เย่เย่ไปแล้ว Love you.